และปฏิบัติในท่าที่หนึ่งคือท่า Arm Swing Rotation ท่าเตรียม อยู่ในลักษณะแขนเหยียดตรงไปด้านหน้า ย่อเข่าลงเล็กน้อยระยะประมาณช่วงไหล่ จะปฏิบัติจำนวนสี่ยก กรรมการจะดูความถูกต้องแข็งแรงพร้อมเพรียง และการเข้าจังหวะครั้งละสี่ยก และมีการเปลี่ยนทิศทาง ปฏิบัติในท่าที่สองคือท่า Type One Thoracic Spine ในท่าเตรียมใช้การกระโดดแยกขาย่อเข่าประมาณหนึ่งช่วงไหล่ มือและแขนอยู่ในลักษณะแขนซ้ายอยู่บริเวณหัวเข็มขัด แขนขวาและมือขวาอยู่บริเวณหน้าผาก สำหรับในท่าที่สามคือท่า Arm Swing ท่าเตรียม แขนซ้ายเหยียดตรงเหนือศีรษะตั้งฉากกับพื้นโลกครับย่อเข่าลงเล็กน้อย เท้าสองข้างห่างหนึ่งช่วงไหล่ ส่วนอื่นยังคงเดิมในลักษณะท่าตรง การปฏิบัติจะเริ่มจากทางด้านซ้ายก่อน สำหรับ ในท่าต่อไปครับคือท่าที่สี่ ท่า Half Side Lunge ท่าเตรียมแขนท่อนบนตั้งฉากกับแขนท่อนล่าง ด้านข้างลำตัว ส่วนอื่นๆยังปฏิบัติอยู่ในลักษณะท่าตรง และปฏิบัติในท่าที่ห้าคือท่า Half Lunge ในท่าเตรียม มือขวา อยู่ด้านนอกทับมือซ้ายบริเวณหน้าอกของผู้ปฏิบัติ ส่วนอื่นๆอยู่ในลักษณะท่า ชื่อท่า Low Skip ในท่าเตรียมคือลักษณะของท่าตรง ความยากของท่านี้คือการปฏิบัติให้พร้อมเพรียงกันในจังหวะที่หนึ่ง จะปฏิบัติ ทั้งสี่ทิศทางทิศทางละสี่ยก เพื่อให้กรรมการได้ชมความถูกต้องพร้อมเพรียงของผู้เข้าแข่งขันทั้งทางด้านหน้าด้านข้างและทางด้านหลังครับ ในท่าที่เจ็ดชื่อท่าว่า standing hip extension การปฏิบัติท่าเตรียมมือขวาอยู่ในลักษณะด้านนอกทับมือซ้ายบริเวณหน้าอก ก้าวขาซ้ายมาครึ่งก้าว ใช้การตกเท้าให้พร้อมเพรียงกันในลักษณะท่าเตรียมครับปฏิบัติจำนวนสี่ยก ปฏิบัติในท่าที่แปด ชื่อท่า Half Squat ครับท่าเตรียมอยู่ในลักษณะการกระโดดแยกเท้าออกไปประมาณหนึ่งช่วงไหล่มือทั้งสองข้างทิ้งดิ่งขนานข้างลำตัว ในท่าที่เก้าชื่อท่า Easy Jumping Jack ท่าเตรียมของท่านี้คือลักษณะของท่าตรง จะปฏิบัติทางด้านซ้ายก่อน ใช้การแยกเท้าซ้ายออกไปประมาณครึ่งก้าว มือจดกันบริเวณศีรษะทำสลับ ด้านซ้ายและขวาจำนวนหกยกครับ และหลังจากนั้นเมื่อปฏิบัติครบทั้งเก้าท่าแล้ว ผู้เข้าแข่งขัน จะปฏิบัติ ในทุกๆท่าต่อเนื่องกัน หรือที่เรียกว่าการปฏิบัติแบบเมดเล่ ท่าละ สองยกโดยการปฏิบัติ จะไม่มีการปรับเปลี่ยนทิศทางหรือรูปแถว สำหรับความเป็นมาของท่าการบริหารทั้งเก้าท่านั้น สืบเนื่องมาจาก พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชทานให้กับกำลังพลของหน่วยทหารมหาดเล็กราชวรบรักษาพระองค์ เพื่อให้กำลังพลที่ไม่สามารถทำการวิ่งหรือออกกำลังกาย พร้อมกับกำลังพลคนอื่นๆได้ได้ปรับสภาพร่างกายเพื่อเข้าสู่ความพร้อม ในการรับการฝึกต่อไป